你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะคาบเรียนในวันนี้นะคะ เราจะเข้าสู่เล่มที่สองของหนังสือเรียนชุดมาเรียนภาษาจีนกันเถอะ第一课今天天气很好บทที่หนึ่งนะคะ วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อหาของบทเรียนนี้พร้อมกันเลยค่ะ第一课，今天天气很好。Lisa，好久不见，你来跑步吗？是啊，今天天气很好，在这里跑步真舒服。这里的夏天比台湾的夏天舒服。台湾的天气怎么样？台湾春天和秋天很舒服，不冷也不热。可是夏天太热了。冬天呢？下雪吗？冬天不太冷，也不下雪，可是常常下雨。下雨的时候很麻烦。对，下雨的时候我不能出来跑步。天气预报说明天可能会下雨，我希望明天是晴天。第一课，今天天气很好。บทที่หนึ่งวันนี้อากาศดีมาก天气อากาศนะคะ很好ดีมาก Lisa 好久不见你来跑步吗แปลกันออกไหมคะประโยคนี้好久不见ไม่เจอกันตั้งนานนะคะ你来跑步吗เธอมาวิ่งเหรอ来跑步吗นะคะเป็นประโยคคำถามเธอมาวิ่งเหรอ是啊今天天气很好ใช่แล้ว วันนี้อากาศดีมาก在这里跑步真舒服วิ่งที่นี่สบายจริงๆ在这里这里ที่นี่นะคะ跑步วิ่ง真舒服สบายนะคะ รู้สึกสบายจริงๆ这里的夏天比台湾的夏天舒服ฤดูร้อนที่นี่บรรยากาศสบายกว่าฤดูร้อนที่ไต้หวันค่ะ这里的夏天ฤดูร้อนที่นี่นะคะ比台湾的夏天舒服比เนี่ยเป็นคำที่มาใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบระหว่างฤดูร้อนของที่นี่แล้วก็ฤดูร้อนที่ไต้หวันนะคะ ของที่นี่เนี่ยสบายกว่าของที่ไต้หวันค่ะ台湾天气怎么样อากาศที่ไต้หวันเป็นยังไง台湾天气นะคะ หรือว่า台湾的天气ก็ได้นะคะ อากาศที่ไต้หวัน怎么样เป็นยังไง และถ้าเราจะถามว่าอากาศที่เมืองไทยนะคะ เราก็เปลี่ยนไต้หวันเป็นเมืองไทยนะคะ泰国的天气怎么样อะไรแบบนี้ค่ะ台湾春天和秋天很舒服，不冷也不热，可是夏天太热了。ฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงที่ไต้หวันเย็นสบายนะคะ不冷也不热ไม่หนาวและไม่ร้อน可是夏天太热了แต่ว่าช่วงฤดูร้อนนะคะ ร้อนมากๆ台湾春天春天ฤดูใบไม้ผลิ秋天ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ很舒服สองฤดูเนี้ยบรรยากาศเย็นสบายค่ะ不冷也不热ไม่หนาวนะคะ และไม่ร้อน แต่ว่า可是แต่ว่า夏天ฤดูร้อน太热了太热了ก็คือร้อนจริงๆ冬天呢下雪吗ฤดูหนาวล่ะ หิมะตกไหม下雪吗มีหิมะตกไหม冬天不太冷也不下雪可是常常下雨ฤดูหนาวเนี่ยไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ไม่มีหิมะตก แต่ว่ามักจะมีฝนตกบ่อยๆนะคะ冬天不太冷不太冷ก็คือไม่หนาวมากนะคะ也不下雪แล้วก็หิมะไม่ตกด้วยนะคะ下雪หิมะตก不下雪หิมะไม่ตกค่ะ可是แต่ว่า常常下雨下雨ฝนตกนะคะ常常ก็แปลว่าบ่อยๆค่ะฝนตกบ่อยๆนั่นเอง下雨的时候很麻烦ตอนที่ฝนตกเนี่ยมันยุ่งยากมาก很麻烦ก็คือรู้สึกยุ่งยากนะคะ对下雨的时候我不能出来跑步ใช่แล้วตอนฝนตกเนี่ยฉันออกมาวิ่งไม่ได้下雨的时候ตอนที่ฝนตกนะคะ我不能不能ในที่นี้ก็คือไม่สามารถนั่นเองนะคะไม่ได้ไม่สามารถ出来跑步ออกมาวิ่งได้นะคะ天气预报说明天可能会下雨天气预报นะคะก็คือพยากรณ์อากาศค่ะพยากรณ์อากาศบอกว่า明天พรุ่งนี้可能会下雨ฝนอาจจะตก可能ในที่นี้ก็หมายถึงอาจจะนะคะอาจจะมีฝนตกนั่นเองค่ะ我希望明天是晴天ฉันหวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่อากาศแจ่มใสนะคะอากาศสดใสค่ะ我希望ฉันหวังว่า明天วันพรุ่งนี้นะคะ晴天晴天ในที่นี้ก็หมายถึงวันที่อากาศแจ่มใสมีแดดออกค่ะ สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนี้พร้อมรูปประโยคนะคะที่คุณผู้ฟังอาจจะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะคำแรกก็คือคำว่าเทียนชี่ เทียนชี่ แปลว่าอากาศค่ะอย่างเช่นในบทเรียนนะคะ今天天气很好วันนี้อากาศดีมากเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ今天天气很好我想去散步วันนี้อากาศดีมากฉันอยากไปเดินเล่นนะคะ我想去散步散步เดินเล่นฉันอยากจะออกไปเดินเล่นค่ะ天气预报说这周末天气很好我想去爬山พยากรณ์อากาศบอกว่าสุดสัปดาห์นี้อากาศดีนะคะฉันอยากไปปีนเขา天气预报หมายถึงพยากรณ์อากาศนั่นเองนะคะพยากรณ์สภาพอากาศค่ะ天气预报说บอกว่า说บอกว่านะคะ这周末这周末สุดสัปดาห์นี้天气很好อากาศดีค่ะ我想去爬山ฉันอยากจะไปปีนเขาค่ะมาดูตัวอย่างถัดมานะคะ天气太热了我们去吃冰吧天气太热了我们去吃冰吧อากาศร้อนมากพวกเราไปกินไอติมกันเถอะ天气太热了วันไหนที่รู้สึกว่าอากาศร้อนนะคะสามารถพูดประโยคนี้ได้เลยค่ะ天气太热了แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะหรือว่าชวนเพื่อนร่วมงานค่ะว่าเราไปกินไอติมกันเถอะ我们去吃冰吧พวกเราไปกินไอติมกันเถอะหรือว่าถ้าอยากจะชวนไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นอยากจะชวนไปว่ายน้ำนะคะเราก็แค่พูดว่า我们去游泳吧天气太热了，我们去游泳吧。游泳นะคะว่ายน้ำเราไปว่ายน้ำกันเถอะ你觉得今天的天气怎么样？你觉得今天的天气怎么样？คุณคิดว่าอากาศวันนี้เป็นยังไงนะคะ你觉得เนี่ยก็แปลว่าคุณรู้สึกนะคะ รู้สึกว่าคิดว่า今天的天气อากาศในวันนี้怎么样เป็นยังไงค่ะ我觉得今天的天气刚刚好，不冷也不热。ฉันรู้สึกว่าอากาศวันนี้กำลังพอดีเลย ไม่หนาวและก็ไม่ร้อน我觉得今天的天气นะคะ ฉันรู้สึกว่าอากาศในวันนี้刚刚好กำลังพอดีค่ะ刚刚好ในที่นี้ก็หมายถึงว่ากำลังพอดีเลย不冷ไม่หนาว也不热และไม่ร้อน冬天的天气很冷，要多穿一点衣服。冬天的天气很冷，要多穿一点衣服。อากาศในฤดูหนาวหนาวมาก ต้องใส่เสื้อผ้าเยอะๆ冬天的天气อากาศในฤดูหนาว很冷หนาวมาก要多穿นะคะ 多穿ก็คือใส่เสื้อผ้าเยอะขึ้นอีกหน่อยนะคะ多穿一点衣服ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในสภาพอากาศของไต้หวันกันบ้างนะคะ ว่าไต้หวันเนี่ยมีฤดูอะไรบ้างนะคะ ซึ่งในบทเรียนเนี่ยก็พูดกันไปแล้วนะคะ สี่ฤดูด้วยกันค่ะ ก็คือฤดูชวนเทียนนะคะชวนเทียนก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะชวนเทียน夏天ฤดูร้อนเชียวเทียนฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ตงเทียนฤดูหนาวซึ่งฤดูใบไม้ผลิของไต้หวันนะคะชวนเทียนฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะอยู่ระหว่างเดือนมีนาคมจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้气温逐渐回暖อากาศจะค่อยๆอบอุ่นขึ้นนะคะ有时候会有梅雨季บางครั้งเนี่ยก็จะมีฝนตกนะคะในช่วงเดือนห้านั่นเองค่ะ เดือนพฤษภาคมก็จะมีเป็นฤดูฝนสั้นๆของไต้หวันค่ะ夏天นะคะมาดูฤดูร้อนนะคะ夏天是在六月到八月อยู่ระหว่างเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงนี้天气炎热气温常超过三十度อากาศจะร้อนอบอ้าวนะคะ天气อากาศ炎热ร้อนอบอ้าว气温หมายถึงอุณหภูมินะคะ超过超过ก็คือเกินนะคะ ทะลุเกิน สามสิบ องศาเซลเซียส 三十度ค่ะ有时候会有台风บางครั้งนี่นะคะก็จะมีพายุไต้ฝุ่นค่ะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะก็จะเป็นฤดูพายุไต้ฝุ่นของไต้หวันค่ะมาต่อกันที่เชียวเทียนนะคะหรือว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะก็อยู่ประมาณเดือนกันยายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ九月到十一月นั่นเองค่ะช่วงเนี้ย气温渐凉อากาศก็จะเย็นสบายนะคะ天气干爽ก็จะเป็นช่วงที่อากาศแห้งนะคะแล้วก็รู้สึกสดชื่นค่ะ是最舒服的季节之一ถือว่าเป็นหนึ่งในฤดูนะคะที่สบายที่สุดในไต้หวันเลยค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ พายุไต้ฝุ่นนะคะก็จะลดน้อยลงค่ะไถฟงเจียนเฉานะคะพายุไต้ฝุ่นน้อยลง适合旅游ก็จะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการออกไปท่องเที่ยวมากที่สุดค่ะและฤดูสุดท้ายนะคะก็คือฤดูหนาวค่ะตงเทียนนะคะฤดูหนาวเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนธันวาคมจนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ของในปีถัดไปนะคะ十二月到隔年的二月ค่ะ隔年ก็คือปีถัดไปนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ天气较冷北部湿冷南部较温暖ก็จะเป็นช่วงที่สภาพอากาศเนี่ยจะค่อนข้างหนาวนะคะโดยเฉพาะในภาคเหนือค่ะภาคเหนือจะมีอากาศหนาวชื้น湿冷อากาศหนาวชื้นนะคะ南部ภาคใต้เนี่ย温暖ภาคใต้อากาศก็จะอบอุ่นนะคะ有时山区会下雪ในบางครั้งค่ะบนภูเขาสูงเนี่ยก็อาจจะมีหิมะตกนะคะโดยเฉพาะในช่วงหลายปีมานี้นะคะบนภูเขาสูงของไต้หวันเนี่ยก็จะมีหิมะตกค่ะและคาบเรียนในวันนี้นะคะนอกจากเรียนภาษาแล้วเราก็ยังได้มาทำความรู้จักกับสภาพอากาศแล้วก็สี่ฤดูของไต้หวันนะคะไต้หวัน的四季四季นะคะก็หมายถึงสี่ฤดูค่ะสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ